ขับรถเที่ยววันในทริปย่านเจริญกรุง
ถนนที่ art ที่สุดในกรุงเทพไปกันเลย
เย้ ทริปนี้เราเริ่มเดินทางจากถนนพระรามที่ สี่ ขับรถผ่านถนนสุรวงศ์และก็เข้าสู่ถนนเจริญกรุง
เฮ้ยเอิร์ธน้ำมันจะหมดนี่
เฮ้ยลืมเติมน้ำมัน เดี๋ยวหาปั๊มแป๊บจะถึงปั๊มไหมเนี่ย แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆน้ำมันหมดกลางทางเอิร์ธก็ไม่กังวลนะ เพราะว่าเอิร์ธใช้ประกันรถยนต์จากซมโปะเขามีบริการ Sompo Roadside Service ช่วยเติมน้ำมันสูงสุดตั้ง สิบ ลิตรแน่ และก็มีบริการอื่นๆอีกเยอะเลย ทั้งบริการซ่อมรถฉุกเฉิน บริการรถยก หรือว่ากุญแจหายเขาก็ไปรับกุญแจสำรองจากที่บ้านมาให้นะ ถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นย่านเมืองเก่าที่มีเอกลักษณ์มากๆ ด้านอาคารและตึกที่มีดีไซน์สวย และยังเป็นแหล่งที่รวบรวมงานอาร์ตอย่าง River City Warehouse สามสิบ และคาเฟ่ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลย
Warehouse สามสิบ ที่เนี่ยเขาเป็น art gallery และ community ของเหล่าสาย art แต่ไม่ art ก็มาได้นะ วันนี้อุ้มพามาดูร้านเท่เป็นร้านเฟอร์สุดดังจากประเทศเดนมาร์กเพิ่งมาเปิดที่ไทยเลย เขาเด็ดเรื่องการจับคู่สีและดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ที่สวยมากๆ
เจริญ สี่สิบสาม Art and Eatery ที่เนี่ยเป็นโซนร้านขายของน่ารักน่ารักและคาเฟ่ และเอิร์ธจะพามาแวะพักที่คาเฟ่มาดิ ที่เนี่ยจะตกแต่งด้วย mood ของสีขาวตัดกับไม้ แล้วก็มีโซนให้นั่งพักผ่อน กินกาแฟเย็นๆ คุยกันเมาท์มอย joy ๆ แถมชั้น สอง ยังมีแกลเลอรี่เล็กๆ ให้เดินดูได้อีกด้วยนะ River City ดูงานศิลป์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เนี่ยเขาเป็นจุดจัดนิทรรศการของศิลปินมากมายหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของภาพวิดีโอ อย่างช่วงนี้มีงานที่น่าสนใจอย่าง In the Middle และ Cosmic Dust ใครหาที่ hang out เดินเล่นชิลๆกับเพื่อน ดูพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา เอิร์ธว่าต้องที่นี่เลย ย่านเจริญกรุง อุ่นใจทุกทริป เพราะเราคิดให้ชีวิตคุณง่าย ซมโปะประกันภัย